โดน ผมจ้างงัดบ้านครับร้อยหลัง แล้วเขาไม่ได้ เขาผิดนัดนะครับ
คือน้องผมจ้างคนชื่อไลเกอร์ครับพี่งัดงัดเอองัด งัดบ้านครับร้อยหลัง
อ่า
แล้วก็รอแบบจ่ายทีเดียวพี่จ่ายของทีเดียวแต่ตอนนี้เขา หายไปเลยครับ
กูจะบอกมึงว่าข่าวดี
ครับ
เขาโดนปลดไวรัสแล้วก็รีตัวละ
เรียกอะไรเรียกอะไร
คือเขาได้ส่งของให้บ้างไหมไอ้ร้อยหลังเนี่ยหรือไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ ผมเลยไปคุยกับหัวแก๊งเขา
ไม่มีไม่ได้
ร้อยหลังมึงน่าจะเหลือร้อยเดียวอ่ะกูให้มึงได้นะร้อยเดียวอ่ะ
มึงก็ต่อดีมึงไปคุยกับหัวหน้าแก๊งเขาอะ
ใช่เขาคุยแล้วครับนัดนัดนัดเขาไว้แล้วอะ
นั่นที่อะไรเขาเขาจะจ่ายเท่าไหร่ล้านกว่าบาทใช่ไหม
วัน วันอังคารครับ
กี่ล้านมึงเอาเขากี่ล้าน
ที่ถึงนี้ ห้าล้านนะห้าล้าน
ห้าล้านเลยเหรอ ร้อยหลังเองนะเอาห้าล้านเลยไง
ของมูลค่าประมาณสามล้านกว่าครับแล้วรวมค่าจ้างด้วยครับ
ร้อยหลังมันสามล้านเลยเหรอวะ
อืมมันได้พวก พวกอันนี้ด้วยพี่พวกเงินแดงพวกยาอะไรนะพี่แล้วก็พวกเศษเพชรไง
ถ้าตีแค่ค่าที่งัดสมมติเตียนที่งัดอันละแปดพันมันจะตกอยู่ที่ล้านหกครับเฉพาะแค่ที่งัดนะแบบไม่งัดเลย
เอางี้ได้ปะล่ะเขาหัวหน้าแก๊งมันก็ไม่ได้รู้เรื่องอ่ะ แล้วคนที่ทำก็โดนปลดไปแล้วด้วย มึงเอาค่าที่งัดอย่างเดียวได้ไหมล่ะเอาค่าจ้างมึงจ่ายไปแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เอองั้นมึงเอาค่าจ้างกับค่าที่งัดได้ไหม
ได้ครับพี่ได้ครับ
อย่างน้อยก็ได้คืนดีกว่าไม่ได้คืนปะ แค่งัดใหม่เอง แล้วมึงก็ยังจะเอาห้าล้านอยู่
ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ดีกว่าไม่ได้อะไรนะอันเนี้ยพูดตรง แต่ก่อนที่มึงคุยไว้ประมาณห้าล้านใช่ไหมแต่คือมันมันมันโดนมันโดนแบบเนี้ยประมาณเจ็ดสิบล้านอะ
ใช่ครับใช่ครับเขานัด
โอ้
เขาไปกู้แบบสิบแปดล้านยี่สิบห้าล้าน หลายๆแก๊งอะ
ค่าจ้างเท่าไหร่ครับอันนี้ครับ
หลังแล้วอะไรค่าจ้างที่เขาที่เขาคิดอะ
เจ็ดแสนครับเจ็ดแสน
เจ็ดแสนบวกล้านหกก็เป็นสองล้านสอง เอ้ยเจ็ดสองล้านสาม
สองล้านสาม
สองล้านสามสักสามเอ็มได้ไหม ลดให้เขาสองล้านได้ไหม
ได้ครับพี่ได้ครับ
เออมึงแบบช่วยเขาหน่อยเขาแบบเป็นหัวแก๊งที่มันมันมันจะหนีมึงก็ได้อะมันจะไม่ตอบมึงก็ได้อะ ลดให้เขาสองล้านเขาได้เอาตังค์ไปจ่ายแก๊งอื่นต่อเขาเขาไม่ได้ทำแต่เขาต้องมารับผิดชอบอะไรเงี้ย มันติดพวกกูอยู่เก้าล้านมั้ง กู้ไปจ่ายมาแล้ว กู้ไปสิบสี่จ่ายมาแล้วประมาณ ห้าเอ็ม กู้พวกแก๊งอื่นๆมาอีกโหหนี้แบบล้นหัว ได้อยู่ใช่ไหมสามล้าน แย่ไหมหรือว่าไงมึงจะห้าล้านก็ได้นะเว้ย
ฮัลโหลเนาะ
เอาเอาแค่ของคืนก็พอแล้วพี่เอาแค่ของกับค่าจ้างก็ได้ครับ
หัวแก๊งมันมาพูดกับกูว่าแบบทุกวันนี้เข้ามาเหมือนเข้ามาฟาร์มใช้หนี้อ่ะทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอ่ะทั้งแก๊งมันอ่ะตอนเนี้ยมีอยู่สิบห้าคน แต่ถ้ามันตัวมันกู้เองกูไม่ขอให้มึงลดหรอก แล้วตัวมันไปทำเองหรือว่ามันไปทำเหี้ยอะไรหัวหน้าแก๊งมันไปทำเองอะไรเงี้ยเออมึงเต็มที่ได้เลย แต่อันนี้มันก็คนเหมือนเราอ่ะ มึงก็ลองคิดกลับกันถ้าเราเป็นคนต้องไปติดหนี้ที่เราไม่ได้ก่อห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านมึงอยากฟาร์มปะล่ะ ก็คงไม่อยากหรอก ได้อยู่นะสามล้าน
เอาแค่ค่าของค่าค่าของกับไอ้นี่ค่า
ได้ครับได้ครับ
สามล้านก็ได้ขอขอให้มันลดให้มันสองล้านหน่อย
ที่งัดก็พอแล้วครับพี่
แม่งฟาร์มได้วันละสองแสนเองไอ้เหี้ยกูถามมันเมื่อกี้
ได้ครับพี่
หรือว่ามึงคุยกันที่ทีซีแล้วเหรอหรือว่าอะไร หรือว่าคุยปาก
คุยที่หน้าบ้านนะพี่
อ๋อเออ ลดให้มันหน่อยเหี้ยสงสารแม่งว่ะ กูก็ถามมันนะว่าอยากไปรวมแก๊งอื่นบ้างมันก็ไม่เอานะมันก็อยากแบบใช้หนี้ให้หมดก่อนมันก็ยังมีความตั้งใจที่จะทำให้พวกมึงอยู่อะ
ครับพี่เดี๋ยวไปคุยกับหัวหน้าเขา
เออเออเออขอบใจมาก
ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่แจ็คขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเลยครับ
ขอบคุณที่น่ารักตลอด
ไอ้จุกชอบเลยเอาอีกแล้
อะไรวะ
ว
พุ่งจัด
น่ารักชะมุยเลยอ่ะ ใช่ปะจุก
กูจะปากสั่นเพื่อน
เขาเป็นไอ้นี่นะจุก
อะไร
เขาเป็นคนดูแลเรื่องเรื่องอะไรวะไอ้เฮียที่เฮียบอลบอกกูบอกเขาเป็นคน
เหี้ยอะไรวะ
เกี่ยวกับคลินิกอะเขาทำอะไรสักอย่างนี่แหละในคลินิก
ไม่หมายถึงใครมึงหมายถึงใครเนี่ย
ไอวี่ไงเมื่อกี้
ทำไมอ่ะเขาทำงานเหรอ
เออเขาน่าจะเป็นเหมือนอะไรสักอย่างพยาบาลหรือเป็นอะไรไม่รู้
คลินิกคลินิกศัลยกรรมปะกูไปทำเลย
ไม่รู้มึงต้องไปถามมันอะ
กูไปทำเลยเสริมจมูก